เส้นทางมุกดาหารดอนตาลครับ ดอนตาลมุกดาหารครับกำลังสิเข้าในเมืองครับพี่น้อง ครับ ไปธุระปะปัง หาซื้อสิ่งซื้อของครับพี่น้อง มีแดดค่อนข้างร้อนแหน่จักหน่อย เบิ่งวิวทิวทัศน์ ทางเส้น ดอนตาลมุกดาหารครับ แดดฮ้อนทีเดียววันนี้ สองข้างทางวิวทิวทัศน์สวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใส นี่ครับ เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้รถแก่งัวแก่ควาย เต็มรถเลยครับพี่น้อง มีแต่ควาย พุ่นละส่งสปป.ลาวนะครับนี่ ทางเส้นนี้ เบิ่งส่งสิแล่นไปส่งทางพุ่นละ ครับ ใส่สิข้ามสะพาน หรือว่าไปตม.ก็บ่จักพี่น้องเอ้ย ไปเส้นนี้นะ
ถนนก็เป็นโล่งๆอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่ามาตอนสายๆนี่แล้ว ถนนโล่งครับ ปกติก็รถหลายเลยเส้นนี้ก็ได้ ถ้าเป็น ช่วง7 โมง8 โมงนี่รถ แล่นควักไขว่เลยล่ะครับ สายมาเนี่ยไคแหน่ เป็นโล่งๆในหูในตาแหน่ครับพี่น้อง สี่แยกไฟแดงทางหน้านี่เลี้ยวซ้ายสิไปทางหน้าพระใหญ่นะครับพี่น้องตรงไปทาง อุบลไปทางยโสไปทางกาฬสินธุ์ได้ครับ
ไฟเขียวพอดี
ซ้ายมือผมนี่ก็เป็น หน้าวัดบรรพตมโนรมครับ ที่มีป่าไม้หลายๆมีกำแพงนี่ครับ มีศาลาอยู่ทางหน้านี่ครับนี่ ซ้ายมือผมนี่ครับ วัดบรรพตมโนรมครับ มาตอนสายๆนี่ถนนโล่งครับพี่น้อง <laughs> ถนนโล่งเลย ขับรถแบบสบายเลยครับ โชคดีครับบ่ค่อยได้ติดไฟแดงครับ ติดไฟเขียวตลอดช่วงนี้ เข้าในเมืองต่อครับพี่น้อง
ทางหอแก้วมุกดาหารครับพี่น้อง ครับ ข้างๆ ขวามือผมนี่ เป็นหอแก้วครับทางนี้ หอแก้วมุกดาหาร
สิตรงเข้าในเมืองเลยครับ ตรงเข้าในเมืองเลยผ่านหน้าหอแก้ว นี่ไปทาง ผ่านห้วยแขครับห้วยแขสะพานห้วยแขครับสิฮอด นี่เป็นสะพานห้วยแคครับ ห้วยแคครับตัวนี้ เลยสะพานไปจักหน่อย ซ้ายมือสิเป็นตลาดพรเพชรครับทางหน้า ตลาดพรเพชรขวามือก็สิเป็นแหนมเนือง เลยถัดไปจักหน่อยไปเป็นไอ้โรงพยาบาลมุกอินเตอร์ครับพี่น้อง
มุกดาหารขาออกครับที่นี่ เมื่อกี้นะเขามาโอ้ยวิวสวยขนาดเลยพี่น้อง สวยเป็นสวยเลยวิวทิวทัศน์ มื้อนี้ค่อนข้างแดดแจ่มเลย ครับ วิวทิวทัศน์ ถนนของข้างทาง แจ่มใสขนาดเลยครับ ถนนเส้นทางมุกดาหารดอนตาล นี่ครับ นี่ก็สิผ่านพระใหญ่ครับพี่น้อง ผ่านหน้าพระใหญ่ ท้องฟ้าเสียวเลยครับ เส้นทางผ่านพระใหญ่ ครับ ผ่านซ้ายมือครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดครับพี่น้อง เส้นยอเส้นดอนตาลครับนี่ เส้นทางมุกดาหารดอนตาล อากาศดีดีเลยทีเดียวครับพี่น้องวันนี้ อากาศดีเลย หน้าฝนก็เลย ต้นไม้ต้นตอก็เลยเขียวชอุ่มเนี่ยครับพี่น้อง เขียวชอุ่มเลย เป็นเส้นทางที่สวยงามอีกหม่องหนึ่งครับ ครับ เลี้ยวขวาไป กาฬสินธุ์อุบลครับ ตรงไปสิออกเส้นดอนตาลครับ ดอนตาลชาลุมาน เขมราฐไปทั้งหนองผือนะครับ เส้นผ่านไปทางไอ้ โขงเจียมพุ่นนะครับตะการพุ่นนะครับทางเขาอุบลไปเลยครับ เส้นนี้แหละครับ <laughs> เส้นทาง ก่อนจะเป็นสี่เลน สี่เลนในช่วงนี้ครับ มันขยายเขตไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ยังขยายอยู่ ขยายเส้นทางไปเลยครับ การจราจรการคมนาคมก็เลย ดีขึ้นแน่ครับ ครับ สองข้างทางจะเขียวไปด้วยหญ้าครับ เมื่อก่อนทางสี่เลนสิฮอดแต่บุงอุทัยครับ แต่ 2-3 ปีก่อน 2-3 ปีก่อนสิฮอดแต่บุงอุทัย ในช่วง ตกมา ปีนี้เพิ่นขยายเขตแต่ช่วงนี้แหละครับไปครับ โรงเรียนบุงอุทัยนะครับเป็น ทางสี่เลนครับ ทางสี่เลน ช่วงระยะประมาณ กิโลกว่าครับ กิโลเกี่ยวกิโลกว่า การ คมนาคมก็เลยสะดวกสบายเป็นในจังหน่อยครับ ครับ ชมบรรยากาศ <laughs> ทางก็เลยสะดวกสบายแน่ เมื่อก่อนเนี่ยทางแคบ ต้นไม้ต้นตอกหลายครับดอกไม้ดอกตอกเต็มเลยแถวนี้ ยังบ่เกิดใหม่ครับพี่น้อง ยังบ่เกิดใหม่ ครับ มีฟืนมีไฟจบเจือมาได้ยามกลางคืนพี่น้องเอ้ย ทางเส้นนี้ก็ได้ ถือว่าเป็นเส้นทางที่สวยเลยทีเดียวครับ เชื่อมต่ออำเภอดอนตาลชนุมานครับ อีกบ่จัก กิโลก็ เพิ่นก็เชื่อมต่อไปอีกครับ ตอนนี้ต่อจากไอ้บ้านไอ้ นนทรีถึงตำบลราศีนวลครับ มันมีขาดช่วงอยู่ช่วงล้อมๆครับ ขาดล้อมๆครับ ยิงยาวไป เดี๋ยวผมก็ขอยุติ ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง ถึงบ้านถึงเฮืองแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ